สวัสดีครับผมกาตาโตกะอุลตร้า Anime คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเอ่อ ยังอยู่กับ Anime แนวผีๆที่เอ่อ ที่เข้ากับช่วง เดือนนี้แหละนะครับช่วง เทศกาลฮา เทศกาลฮาโลวีนอะไรประมาณนั้น และเรื่องและเรื่องที่จะมาแนะนำในคราวนี้ก็เป็นลำดับ เป็นลำดับที่สองจากสามเรื่องละนะ Anime ที่ที่จะมา ที่จะมาแนะนำแนะนำในคราวนี้ก็คือเรื่อง Tasogare Otome x Amnesia หรือว่ามีชื่อไทยหรือว่า หรือว่าชื่อไทยก็คือคนสืบผีเออตอนแรกที่เห็นชื่อไทยผมก็สงสัยว่าอืม ตัวอักษรมันไม่เท่ากันจะเป็นยังไงจะเป็นจะเป็นยังไงกันนะก็เลยลองไปหาภาพมาดูก็ ปรากฏว่า ปรากฏว่า จากโลโก้เดิมเนี่ยตัวตัวตัวหนังสือก็หายไปหลายช่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เรื่องนี้ก็มีต้นฉบับ เรื่องนี้ก็มีต้นฉบับมาจากมังงะแล้วนะครับหนังสือหนังสือการ์ตูนนั่นแหละ นะ เรื่องราวย่อๆของเรื่องนี้เนี่ยก็ จะมีอยู่ประมาณ นิยะเทจิพระ พระเอกของเรื่องเนี่ยก็ หลงทางในอาคารเก่าของโรงเรียนเนาะ ดูดูเหมือนว่า โรงเรียน โรงเรียนเซเคียวซึ่งเป็นสถานที่หลักในเรื่องนี้เนี่ย ก็ ดูเหมือนว่าจะมีการต่อเติม อยู่เยอะ จากอาคารเก่าอยู่เยอะเยอะเยอะอยู่เหมือนเหมือนกันแล้วก็ ก็เลยทำให้ พื้นที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่แล้วนะ ก็นะก็พระเอกก็เลยหลงทางอะไรประมาณนั้นและ แล้วก็บังเอิญ บังเอิญไปเจอกับยูโกะที่เป็นผีในอาคารเก่า ตามข่าวลือที่เกี่ยวกับเรื่องลึกลับในโรงเรียน เทจิสามารถสามารถมองเห็นสามารถมองเห็น เทจิสามารถมองเห็นยูโกะได้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็ยังสามารถ ยังสามารถสัมผัสสัมผัสตัวเธอ ได้ด้วยนะก็ทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่ปกติปกติเนี่ยมันก็ไม่น่าจะทำได้แหละนะ หรือว่าเรื่องนี้ ก็ หรือว่าเรื่องนี้จะเป็นแนวสวีทด้วยนะ <laughs> ก็หลังจากที่คุยกันไปกันมาก็ได้รู้ได้รู้มาว่าเอ่อยูโกะเนี่ยเป็น ผีที่สิงอยู่ในอาคารเก่าเนี่ยมา มามากกว่าหกสิบปีแล้ว แล้วก็แล้วก็ไม่มีความทรงจำ ตอนที่ยังมีชีวิตหรือว่าตอนที่ตายด้วย ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองตายยังไงนะ พวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะตั้งชมรมสำรวจเรื่องลึกลับขึ้นมา ก็เพื่อ ตามหาความทรงจำของยูโกะและก็ ไขปริศนา เรื่อง เรื่องเรื่องลึกลับในโรงเรียนไปไปด้วยอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีสมาชิกสมาชิกอีกสองคนนั่นก็คือ คนแรกเป็นคิริเอะที่เป็นญาติของยูโกะ วงเล็บว่า ก็หลานของน้องสาวนะ ประมาณนั้น เธอเธอก็มองเห็นยูโกะเหมือนกัน แล้วก็อีกคนหนึ่ง โมโมโมเอะก็เป็นคนเดียวในชมรมนี้ ในสมาชิกชมรมที่มองไม่เห็นวิญญาณนะ หรือว่า หรือก็คือไม่มี สัมผัสด้านด้านวิญญาณเลยล่ะครับ แต่ว่ามีความสนใจเรื่องลึกลับมากที่สุดในกลุ่มนะ แล้วก็ยูโกะก็เป็นประธานผีของชมรมนี้ ก็ก็ประมาณนี้ สำหรับเนื้อเรื่องแหละนะครับ จากจากจากที่ดูมา สิบสอง ตอนเนี่ยเนื้อเรื่อง การการการดำเนินเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ก็จะ ใช้เรื่องลึกลับต่างๆในในโรงเรียนเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องแหละนะ เหตุการณ์ทั้งหมดเลย เหตุการณ์ทั้งหมดของเรื่อง เหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในโรงเรียน อืม แต่ว่าไปก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุการณ์ในสถานที่สถานที่อื่นเลยนะ ตั้งแต่ดูมา ทั้งซีรีส์เนี่ย และปริศนาเกี่ยวกับตัวยูโกะก็จะค่อยๆเผยออกมาตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ นอกจากเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องแนวลึกลับ เรื่องแนวลึกลับหรือว่าแนว ผีอะไรประมาณนั้น ก็ยังมีอีกแนวหนึ่ง นั่นก็ยังเป็นอีกแนวหนึ่ง นั่นก็คือ แนวความรัก แนวความรักในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นคนกับคนหรือว่าคนกับผี ก็ถือว่านำเสนอออกมาได้พอดี พอๆกับแนวลึกลับแนวลึกลับเลยล่ะครับ ก็นับว่านับว่าเป็นสองแนวในเรื่องเดียวนะ ก็มีทั้งแนว ลึกลับ หลอนๆแล้ว แล้วก็แนวความรักก็ ชอบแบบไหนก็ดูได้นะเรื่องนี้ <laughs> ประเด็น ก็แล้วก็ยังมีประเด็นยังมีประเด็นที่น่าสนใจ ในเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความกลัว ที่เรื่องนี้เนี่ยจะนำเสนอในแง่ที่ว่า เรื่องเรื่องลึกลับเรื่องลึกลับ ผีหรือหรือว่าคำสาปประมาณอะไรประมาณนี้จะน่ากลัว หรือว่า จะน่ากลัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดจินตนาการแล้วก็ ข้อมูลข่าวลือที่คนคนนั้นได้รับมา ทำให้เชื่อ ทำให้เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นน่ากลัวจริงๆยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็ยังมีการนำเสนอด้วยว่า มนุษย์มนุษย์มนุษย์ที่ตกอยู่ภายใต้ความกลัว อาจจะทำเรื่องที่โหดร้าย เพื่อหนีจากความกลัวนั้นก็ได้ อืม ก็อยู่อยู่ในเนื้อเรื่องนั่นแหละนะ ดูเหมือนว่าแง่คิดประมาณนี้เนี่ยก็จะคอยแทรกอยู่ตามเนื้อเรื่องอยู่บ่อยๆก็ผมก็พอจะ ดึงออกมาได้ประมาณนี้แหละนะครับ สรุปแล้วก็เนื้อเรื่องก็เป็นเนื้อเรื่องที่เราทำออกมาได้ดี มีทั้ง บรรยากาศหลอนๆแล้วก็ความโรแมนติกในเรื่องเดียวนะ แบบและ comedy ในเรื่อง ก็ทำสองแนวออกมาได้อย่างพอดี พอพอดีเลยล่ะครับ แต่แต่ว่าบางทีเนี่ยก็มีฉากที่ มีฉากที่ใช้ภาพนิ่งมากเกินไปบ้าง ก็ หรือว่าตัดฉากเร็วไปบ้างอะไรประมาณนี้เนี่ย มันอยู่ช่วงกลางๆเรื่องละละนะ รีวิวของเรื่องนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับเป็นเรื่องที่สองเนาะในแนว ผีหรือแนวหลอนๆเนี่ย <laughs> หรือเปล่านะ ก็ คลิปรีวิว Anime แนวนี้ของเดือนนี้ก็ยังมีก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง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 ที่สามเนาะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สามก็ คงต้องรอดูกันว่าจะทำทันหรือเปล่าเนาะ เอาละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ แล้ว เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับชวัส